หลังจากปลูกผมเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวเองว่าหน้าเราเด็กขึ้น ก็รู้สึกว่าคนรอบข้างเนี่ยถามแล้วว่าปลูกผมที่ไหนมาทำไมดูธรรมชาติขึ้น สวัสดีครับบีนะครับผมกิติศักดิ์ดำรงสุกิจนะครับเป็นเจ้าของกิจการนะครับนำเข้าผลิตภัณฑ์ความงามครับจากต่างประเทศครับผมปกตินะครับคือจะดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเกี่ยวกับเส้นผมเพราะว่าเราอยู่ในเรื่องของแวดวงด้านความงามเนี่ยครับ ก็น่าจะเป็นช่วงประมาณปีที่แล้วนะครับอาจจะเนื่องด้วยฮอร์โมนและภาวะความเครียดในเรื่องของการทำงานอย่างเงี้ยครับผมทำให้เรารู้สึกได้ว่าแล้วคนรอบข้างทักด้วยก็เลยทำให้เรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยผมเราเนี่ยกำลังมีปัญหานะครับเส้นผมเนี่ยเริ่มร่วงและบางลงครับผมครับเรื่องกรรมพันธุ์ก็มีส่วนครับเพราะว่าที่บ้านเนี่ยเป็นคนผมบางและผมเส้นเล็กคือตอนนี้บีทนะครับอายุที่ 28 ปีนะจริงๆอายุก็ไม่ได้มากครับคืออันดับแรกคือเรากังวลมากไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าเราไปติดต่องานอะไรเนี่ยก็จะมีคนทักตลอดปัญหาของบีทนะครับที่จะมีก็คือบริเวณด้านหน้านะครับมันจะลึกไปทั้งสองข้างแล้วก็กลางศีรษะครับที่บางอย่างเห็นได้ชัดครับ ก็คือเห็นคุณหมอแม็กเนี่ยแหละครับผมก็คือปลูกผมกับที่นี่ด้วยพอได้ไปปรึกษากับคุณหมอนี่เนี่ยด้วยความที่คุณหมอนี่เนี่ยเป็นคนพูดตรงแล้วก็เป็นคนแนะนำได้อย่างตรงไปตรงมาก็เลยทำให้บิ๊มั่นใจก็ได้ปลูกผมกับที่นี่ครับผมตอนแรกก็กลัวและกังวลนะครับเพราะว่าเราเคยดูเทคนิคแบบสมัยก่อนตัดหนังหัวหรือโกนผมซึ่งเรากังวลมากคุณหมอนินนะครับแนะนำให้บีทปลูกผมด้วยเทคนิคนี้นะครับผมไม่จำเป็นจะต้องโกนผมครับเป็นเทคนิคการซ่อนแผลครับปลูกผมข้างหน้าได้เป็นแผลที่เล็กครับผมแล้วก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างง่ายขึ้นครับผมตรงนี้หลังจากปลูกผมใช่ไหมครับบีก็รู้สึกว่า เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวเองอันดับแรกเลยนะครับผมเรารู้สึกว่าหน้าเราเด็กขึ้น และอันดับที่2นะครับก็รู้สึกว่าคนรอบข้างเนี่ยเริ่มถามแล้วว่าปลูกผมที่ไหนมาทำไมดูธรรมชาติขึ้น รู้สึกมั่นใจมากขึ้นครับผมที่เราเคยหลุดร่วงไปก็ไม่กลับมาร่วงครับแล้วก็รู้สึกตรงที่เคยบางก็ไม่กลับมาบางครับก็กลับดกหนาแล้วก็ดำเป็นธรรมชาติครับผม ครับผมสำหรับใครนะครับที่มีปัญหานะครับในเรื่องของเส้นผมผมบางนะครับแล้วก็ศีรษะล้านนะครับตรงนี้บิ๊ต้องบอกได้เลยว่าแนะนำนะครับให้มาปลูกผมกับคุณหมอนินได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะเจ็บซึ่งตอนแรกบิ๊กก็มีความกังวลตอนนี้ก็คือหลังผ่านไปเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บตรงไหนเลยครับแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้น